สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ แสดงความดีอกดีใจครับน้องถุงเงินครับ เลขน้องถุงเงินเข่าตรงๆนะครับเนาะ ที่ว่าเพิ่นฝันว่าเห็น ป่ามนเพิ่น ได้ลูกฟ้าแฝดสองคนนะครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นตีเป็นหนึ่งสองสี่ กระตัดเลนสองตัวก็มีสองหนึ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมหลักกับเพิ่นฝันว่า เพิ่นให้แต่งขันหา ไปเข้าบ้านเขาบ่ได้ปูพูนบ่ให้เข้าไป บ้านเด็กที่ หนึ่งสี่สอง หรือว่า หนึ่งสี่สองหรือว่า หนึ่งสองสี่บ่ครับ เอฟ ซี ครับทับสองนะครับเนาะเพิ่นแต่งขันหาไปหันนะครับเพิ่นก็เขาเพิ่นก็เว้าหลายเทื่ออยู่เนาะครับ เอฟ ซี ครับผมนะก็ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมเลขน้องถุงเงิน เข่าแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม ตกต้นไม้ บ่เข่านะครับเด้อตกต้นไม้สองเทียสามเทียตกเตียงกับบ่เข่า ไปเข่าเลขฝันเลขแต่งกันหาไปอย่างสั่น เอฟ ซี ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม ไม่เฮี้ยงเพิ่นที่เว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมว่าไม่เฮี้ยงเพิ่นได้หลายปานใดสำหรับเลขน้องถุงเงินแต่ว่าตัวเพิ่นเน้นของเพิ่นหันไม่เฮี้ยงเพิ่นกับบ่ได้นะครับมาได้เลขน้องถุงเงินนี่แหละทั้งสามตัวเลยครับ เอฟ ซี ครับผม เอาฟังไม่เฮี้ยงเพิ่นที่เว้าสู่ฟังนะครับเด้อเพิ่นมีเวลาหน่อยครับเพิ่นสิมีเวลาเว้ากับเฮาหน่อยหลายปานใดก็ยังบ่ฮู้นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นำกับเจ้านายเพิ่นครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม สวัสดีไม่เฮียง
จะว่าไว้
เออเอาเว้าดังๆในเด้อบาดนี่ มัน
ไว้บ่ดังๆ
ข่อยหูอื้อไหม
เป็นหยังทงอื้อ
จักยังว่าหูอื้อนี่มันเป็นเอียงบุนี่อืม อันเป็นจังไดอันเลขน้องถุงเงินคือเขาคักแถวเพิ่นย่ำคักย่ำแน่ปานไหนไม่เฮี้ยงได้หลายปานไหนขอถามเนี่ย
แต่อยู่บ่ได้หลาย
โอ้
แต่พอแต่ค่าน้ำแดงของเงิน
โอ้เพราะว่าตัวตัวเน้นๆคือตัวอันเพิ่นตกต้นไม้ดิ
ตัวนี้เป็นโต๊ะต้นไม้แต่ว่าตัวมันได้ของเพิ่นนั่นตัวเพิ่นฟันคันหาคันแปดไป
เออ
บ้านอะไรทำงานไม่เฮี้ยงเด้
โอ้ที่บอกเพิ่นบอกว่าเข้าบ้านบ่ได้ปูพุ่มบ่ให้เข้าอันบ่
เออ เออผู้ผู้มาให้เขาเราคันหาคันแปดมา
อืม เออไปบ้านเลขที่
แต่ที่หนึ่งสี่สอง
โอ้หนึ่งสี่สองติ
เออ
โอ้ อืม มีเฮียงก็เลยจำตรงนั้นว่าเพิ่นเฮ็ดแปลกๆกว่าหมู่นี่มันที่มันที่มาแม่นบ่
แม่น
เอากับเลขเพิ่นฝันว่าป้ามนเพิ่นนั่นมีลูกน้อยเด้
บางคนเพิ่นฝันว่าลูกฟ้าแฝดได้สองคน มีเฮียงก็มาเอาตัวนี้กับปฏิทินมันตรงกัน
โอ้ โอ้
กับมันอันนี้นำได้
เออ
มัน แล้วฟังสิสิว่าตัวได้ก็ไล่ไปให้เบิ่งอยู่เนาะ
เออ อันบัดนี้มีเฮี้ยงได้สองตัวบ่
สองตัวสามตัว
สามตัวก็ได้ตี
แม่น
เอ้าสามตัวนี้ตีเอาจังไหนคือได้ไม่เฮี้ยง
สามตัวมันมาทับเด้ไม่ยังบ่ได้บอกทับ
เอ๊ะมันทับ
ไม่ยังบ่ได้บอกทับมันมีทับนำ
ทับตัวใด
ทับหนึ่งสี่สองทับสอง
หนึ่งสี่สองทับสอง
อืม
โอ้มีเฮี้ยงก็เลยได้ตัวนั้น
ยังว่าเบิ่งว่ามีทับนั่นตัวนี้ว่าซั่นว่า
เออ
นี่ยังมาสุพรรณนี่ยังก็เลยมาซื้ออยู่พี่ซื้ออยู่สุพรรณ
อืม
ว่าซั่นบ่ได้ดอกมาซื้ออยู่สุพรรณไป โมงกว่าแล้ว
โอ้ อืมไม่เฮี้ยงไปสุพรรณแม่นี่เฮี้ยงก็เลยซื้ออยู่พุ่น
แม่นซื้ออยู่สุพรรณ
โอ้ อืม โอ้ ได้ฮอดสองตัวสามตัว อืม อัน โอ้ไม่เฮี้ยงกลับยังจากสุพรรณยังนี่
ยังมันได้กลับ
โอ้บ้านนี้ถุงเงินเพิ่นว่าจังไหนเลขเพิ่นเขาอ่ะ
ได้เหรอล่ะ ฮะ
เลขเลขถุงเงินเพิ่นเขาเพิ่นว่าจังไหนเนี่ย
ของเงินบ่
เออ
เพิ่นว่าได้คนเขาแล้วเนาะเพิ่นว่าฝันเห็นประมวลว่าอันได้ลูกฝาแฝดนี่เด้
โอ้ครับ เอาอันนี้ หลักฐานนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม
ฝันว่าประมวลได้ลูกฝาแฝดสองคน
ของ เออน้องถุงเงินเพิ่นเข่าครับ เอฟ ซี ครับผมอืม กับอันแต่งขันหาไปบ้านเลขที่หนึ่งสี่สองบ่
แม่นแต่ขันหาขันแปดมันบัตรที่หนึ่งสี่สองทับสอง้
โอ ครับผมอืม เอาหลักฐานยืนยันน้องถุงเงินเข่า สามตัวโอ้สองตัวครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
สองตัวสามตัวนั่นล่ะ
เออสองตัวนะครับ เข่าสองตัวละเข่งๆเลยละสองหนึ่ง เออแต่ว่าเขาบ่ได้ลงบ้านเลขที่คือหนึ่งสี่สองครับสอง
แม่น
อืมเขาได้ลงแต่ตัวนี้ก็เว่ากับเอ่อ เอฟ ซี แต่ตัวนี้คือหนึ่งสี่สองแต่ว่าตัวเน้นๆคือเก้าสี่สองแม่นบ่
เก้าสี่สอง
เออ แต่ว่าก็เน้นให้จนฮอดโค้งสุดท้าย ไล่สดเมื่อนั้นก็ให้
แม่น
เอฟ ซี เห็นอยู่ดอกครับ เอฟ ซี ครับผมอ่า เป็นหนึ่งสี่สองก็เป็นหนึ่งสองนะครับเด้อส่วนมันมันออกสองสองหนึ่งออกตัวกลับของน้องถุงเงินครับ เอฟ ซี ครับ
เพิ่นก็บอกถึงขึ้นมาเนาะ
เออ
ถ้าเอาบ่เป็น
อ่าครับหลักฐานนะครับยืนยันนะครับเนาะถ้าฟัง ไม่เฮี้ยงกลับกรุงเทพแล้วน้องถุงเงินเพิ่นสิลงไม่เฮี้ยงอีกเพิ่นที่วางใด
แล้วเพิ่นสิเอาเองเพิ่น
นะครับเนาะ
ตรงนั้นสิเอาเองเพิ่นเพิ่นว่า
เออ
นี่บ่สะดวก
อืมมื้อนี้บ่สะดวกไม่เฮี้ยงอ่ะ
แม่น
อืม ดีอกดีใจกับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคดีกับน้องถุงเงินนะ อืมขั้นผู้เพิ่น อ่า หมายว่ามันหลุดมาได้งวดหนึ่งสองงวดแล้วเนาะก็เลยอยากห่างๆจักหน่อยมันบ่
แม่น
อืมบัดนี้เริ่มเข้าอีกแล้ว
เริ่มเข้าอีกแล้วของปูกวางมันได้เข้าอยู่
อืม เออของปู่กว้างพิษสามงวดแล้ว
ปูกวางมันยังว่าหางวดได้เพิ่นสิให้
โอ้เพิ่นว่าหางวดค่อยสิให้
แม่น
เออเฮาผัดไปถามเอาของเพิ่นมาดิ
ถามตรงของเพิ่นว่าหางวดเพิ่นว่าจังสิได้ออก
โอ
แต่เทื่อนึงเพิ่น้ว่า
แสดงไว้เหลืออีกสองงวด
มันได้เข้าเรื่อยๆแม่น ต้องสามงวดเด้สามงวดหนึ่งสองงวดเด้
เออเลขสองงวดสิครบหางวด อ่า
หางวดเนาะยังว่าเพิ่นว่าหางวดกูสิให้เพิ่นยังว่า
โอ้ฟังเด้อครับเด้อเพิ่นอีกอีกเพิ่นคือ อีกหางวดคือบ่เขานี่หางวด
คือบ่เขาหางวดเด้อเพิ่นจะไปขอเพิ่น
อ่า อ่าแต่แต่บ่เขามาแล้วคือสามงวดเนาะ
เพิ่นให้เพิ่นจะให้เองเพิ่น
อ่าเลยอีกสองงวด
เพิ่นให้เพิ่นให้เองเพิ่น
อืมบ่ต้องถามยากกันบ่
แม่นผู้พวกเพิ่นให้ถามเพิ่นให้เองเพิ่น
อืม เออ
ก็มาเขาเลขกันข้อกสองเพิ่นเนาะ
เออโอ้แต่ว่าไปเขาอัน
ของผู้พวกสามตัว
ออมสินตัว
ออมสินเอ่ย
อืม ไปเขาออมสินสามตัวเลย
สินออกเพิ่นสามตัวเลยเนาะ
เออสี่หกแปดสามตัวเลยของเพิ่น อืมกะ ทดลองไปซื้อออมสินเบิ้งเนาะ อืม
แม่น
กะ เอฟ ซี ผู้พลมักว่ายังเด็กผู้กวงก็ยังตามอยู่ตลอดพ่อไหวก็ตามตลอดเด้ครับ เอฟ ซี ครับผม
เฮียก็ตามอยู่
อืม ตามตลอดเลยบ่ให้พลาดเลย สำหรับคลิปนี้ก็คือ ดีใจแทนน้องถุงเงิน เอา เอฟ ซี ครับนะเพิ่น คือสิมันเปลี่ยนขั้นเฮาสิตามท่านปุ๊บเพิ่นสิเปลี่ยนหลุดเนาะ
แม่น
เปลี่ยนจากตกต้นไม้บ่ออก <laughs> ตกต้นไม้บ่ออกก็สิมาออกอัน ตัวเอื้อนอีกเอ่อออกตัวไม่อีกเฮาฟังระบบดีๆเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
เพิ่นฝันว่าประมวลมันออกลูกเนาะว่าแฝดเนาะ
เออ เออ
ก็สองแล้วเนาะ
ก็
เรื่องหน่อยตัวนึงเนาะเพิ่นให้ถึงจังหวะเนาะ
แมนเด็กน้อยกับหนึ่งมันมีอยู่สองคนกับสองหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วเนาะ อืม ว่าก็ดีอกดีใจน้ำน้องถุงเงินครับ เอฟ ซี ครับเริ่มเข่าแล้วเนาะครับเนาะ อืม บาดนี้มีเฮี้ยงสิกลับเมื่อใดนี่
เอาเพิ่นค่ำๆมืดพุ่นละ
ค่ำๆมืดๆเออมืออื่นกับข้องขี่ น้องถุงเงินกับข้องขี่เว้าได้แล้วเนาะ
มื้อแลงมั้ง
ฮะ
แลงให้ เอฟ ซี เพิ่นนั่นไลฟ์สดเบิ่งให้เพิ่นโลด
เอามือแรกไม่เฮี้ยงคือว่าสิมืดๆสิกลับ
เอากลับ ก็สิไปได้มั้งสองทุ่มนะ
โอ้ฮอดพุ่นบ่ฮอดพุ่นบ่สองทุ่มบ่
อืม อืม
เออ
สิฮอดสองทุ่มสิบ่ฮอดก็บ่ฮู้
โอ้อืม
คันฮอดโทรบอกรอบนึงคันได้นอน
เออเอา
คันเด้อก็บ่ต้องออก
ครับเอาหลักฐานยืนยันของน้องถุงเงินครับ เอฟ ซี ผมเข่าอ่าสองหนึ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม สองหนึ่ง เต็มเต็มครับ ยืนยันไว้เนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี ก็ ติดตามไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าติดตามน้องถุงเงินไว้เรื่อยๆนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผมเริ่มเข่าอีกแล้วครับ ขั้นเข่านี่ก็เข่าเง่าเด้ครับ อ่าเข่าเง่าเลยของถุงเงินนี่ครับคือของปูกวงกับเข่ากับเข่าเง่า อ่า ปูกวงอีก สองงวดนะครับเรื่องงวดที่สามเป็นควายสิปล่อยรัฐบาลไทย
หาหางวด
อืมแต่ช่วงนี้เพิ่นไปออมสินเดียวครับพี่ครับผมไปสะสม <laughs> อ่าสะสมไว้ที่ออมสินครับ หลักฐานการยืนยันของน้องถุงเงินครับ เอฟ ซี ครับผม มีเฮี้ยงเพิ่นมีเวลาหน่อยครับ ก็เลยต้องฝ่าวคุยฝ่าวเว้าเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไม่เฮี้ยงหลายครับผมสวัสดีครับ
จ้า